ดอกนี้เลยไป
เราต้องหันกล้องไปด้วยไม่ได้เข้าเฟรมด้วย ตึ๊ด ต้องดูตัวเองว่าเข้าโฟมเข้าเฟรม ดอกไม้ใช่ไหม ไอ้สวยนะ
ทำไมมันง้างไม่ออกวะ
อ่ะพี่อ่ะ เอาเป็นคลิปไหนดูนะ พี่พรดูจิ๋มเข้ากล้องไหมน่ะ
มามา
ไม่มาดูว่าเข้ากล้องไหมมอง
มามามา วิ่งมาทำไมอ่ะ
วิ่งดูกล้องมาเข้ากล้องเปล่า
เข้า
เข้านี่พี่ไม่ได้มองอะ
เออก็น่า
หนีอันนี้กล้องหน้า กล้องหน้า <laughs> อ้วน
<laughs> ไปส่องหน้าหน้าเต็มหน้าเต็มจอ อ่ะ
เห็นมองว่าเข้ากล้องไหมพี่น้อยมองหน่อย เข้ากล้อง
เข้า อ่ะ อ่ะ
ท่าไหนอีกท่าไหน
ท่าไหนก็แล้วแต่เตะมา
นี่เหรอ
เออ ไหนจะเปิดไหลไหมเหรอ เออเปิดเลย
ไหนพอแล้ว
เต็มที่ <laughs> เต็มที่เลย เปิดดิเปิดลงกว้างๆดิ เปิดลงไหลเพชรอ่ะ
นี่เหรอ
เออ เออนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะหนึ่งสอง อ่ะ
ท่าไหนอีก
อ่ะพอละ พอละมา
ท่านี้นี่
อ่ะได้ได้ พอสักหน่อย
เรื่องเยอะ โอ้โหสวัสดีค่ะ อะ อยู่มุมเดียวไม่ได้ไปไหนหรอก one two three one two three เปลี่ยนท่านี่ ได้นี่ดู one two three one two three
ไป
ไปเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวเราไปดูดอกไม้สวยๆด้านด้านในนะคะตอนนี้จิ๋มอยู่ที่อุทยานสวนราชพฤกษ์เดี๋ยวเราไปดูดอกไม้สวยๆตอนนี้เขาให้ให้เข้าชมฟรีประมาณสิบวันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะเข้าฟรีหลังจากนั้นก็จะเสียค่าบัตรเข้าชมนะคะเดี๋ยวไปดูดอกไม้สวยๆกันเลยจ้าไปเลย สวัสดีนะคะเพื่อนเลยเนาะ สลับกล้องก่อนปึ๊ด นี่ไป คุณน้ำพุสวัสดีค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปต่อแป๊บนึง เดี๋ยวแล้วกับพี่น้อยปั๊บ น้อยนะ เสื้อมันได้สองสองแบบเนี่ยโชว์ไหมไม่ต้องโชว์ <laughs> ลงทุนนะคะ ลงทุน ไป เดี๋ยวไปต่อ เดี๋ยวขอปรับขากล้องก่อน ได้ไหมเนี่ย ตึง ตึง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  อยู่ไกลแสนไกล เว้ย เดี๋ยวค่ะงุนขากล้องใหม่ โอ้ดูท้องฟ้า สวยงามมาก
สวยนะ
อุ้ยเหมือนฝนจะตกไหม ไม่ตก
ไม่ได้ถ่ายตรงช้างเลยช่างมันจะตักไปมั้ย
พี่พรแล้วดึงนี่โอไหมอ่ะ ดึงลงโอเคไหม
อะไร
นี่ <laughs> โชว์
โอ้ถ้าไม่อายนะ
ไม่อายไปงี้ไม่อายละ
ถ้าไม่อายนะ
คุณน้ำพุสวัสดีค่ะอุ้ยดูทำไมเหมือนฝนจะตกเลยเนาะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่ นี่แล้วนะคะ
รถรางด้านขวามือคนละยี่สิบบาทนะคะ
เอาบ่นั่งเนาะเอาเดินเอาคุณน่ะพี่น้อยกว่าบ่มีของขายพวกของกินเปลอะประเตอหั่น
อ๋อ เออข้างในมีขายเยอะแยะ นั่งไหมพี่น้อยถ่ายตรงน้ำพุปะ